สรุปวิธีใช้ Gamma เครื่องมือฟรีแค่ใส่เนื้อหาก็มี AI ช่วยทำสไลด์สวยๆ ใน หนึ่ง นาที Gamma เป็นเครื่องมือ AI ใช้สำหรับทำสไลด์นำเสนองานหรือเว็บไซต์แบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมีความรู้เรื่องการออกแบบหรือเขียนโค้ด สิ่งสำคัญที่ควรรู้ใช้งานได้ฟรีผ่านเว็บไซต์ ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเพื่อใช้งาน วิธีใช้งาน Gamma สร้างงานนำเสนอเอกสารหรือเว็บไซต์ด้วยตัวเอง ไม่ใช้ AI เป็นตัวช่วยในการออกแบบอัตโนมัติ แต่ผู้ใช้ต้องสร้างงานนำเสนอเอกสาร หรือเว็บไซต์ ด้วยตัวเองคล้ายๆ กับการใช้ Canva หรือ Microsoft PowerPoint เหมาะกับผู้ที่ต้องการความยืดหยุ่น และความอิสระในการออกแบบด้วยตัวเองแต่มี AI เป็นตัวช่วยที่ทำให้งานที่ออกมาสวยงามยิ่งขึ้น สร้างงานนำเสนอเอกสารหรือเว็บไซต์ด้วย AI จุดเด่นที่สำคัญของ Gamma เป็นการใช้งานในรูปแบบนี้ AI จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถสร้างงานนำเสนอเอกสาร หรือเว็บไซต์ได้แบบอัตโนมัติ โดยใช้เวลาไม่กี่นาที และกดเมนูไม่กี่คลิกเท่านั้น ผู้ใช้งานต้องเตรียมไว้ข้อมูลของงานนำเสนอเอกสาร หรือเว็บไซต์เพียงอย่างเดียว AI ของ Gamma จะช่วยออกแบบงานนำเสนอเอกสาร หรือเว็บไซต์ ให้สวยงามแบบพร้อมใช้งานในทันที เน้นการใช้ Gamma ในรูปแบบนี้เป็นหลักเพราะง่ายที่สุด เหมาะกับนักการตลาดที่ต้องการสร้างงานนำเสนอหรือเว็บไซต์ ทั้งการพิจงาน หรือจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าก็ได้เช่นเดียวกัน วิธีใช้ Gamma สร้างงานนำเสนอและเว็บไซต์ เข้าไปที่เว็บไซต์และสมัครสมาชิก พร้อมเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่ม Create New AI มี สี่ ตัวเลือก Paste in Text สร้างงานนำเสนอหรือเว็บไซต์ โดยใช้ข้อมูลที่เราเตรียมไว้ Generate สร้างงานนำเสนอหรือเว็บไซต์ในเรื่องที่ต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องเตรียมข้อมูลไว้ก่อน Import File or ยู อาร์ แอล อัปโหลดไฟล์เอกสาร หรืองานนำเสนอที่มีอยู่แล้ว แล้ว Gamma จะใช้ AI ปรับปรุงให้ไฟล์เดิมสวยงามยิ่งขึ้น Remix a Template สร้างและปรับแต่งเทมเพลตสำหรับงานนำเสนอด้วยตัวเอง เลือกตัวเลือกที่เหมาะสมตามความต้องการ แนะนำ เลือกตัวเลือกแรก Paste in Text เพื่อสร้างงานนำเสนอหรือเว็บไซต์ โดยใช้ข้อมูลที่เราเตรียมไว้เองจะดีที่สุด การปรับแต่งงานนำเสนอ คัดลอกข้อมูลต่างๆ ที่ต้องการนำมาวางไว้ที่กล่องข้อความ เลือกประเภทของงานออกแบบที่ต้องการสร้าง Presentation Web Page Document Social ปรับการตั้งค่าข้อมูลที่จะนำมาใช้ในงานนำเสนอ เลือกภาษาของข้อมูล เลือกธีมการออกแบบของงานนำเสนอ เลือกรูปภาพที่จะนำมาใช้ในงานนำเสนอ สร้างงานนำเสนอโดยอัตโนมัติ กดปุ่ม Generate เพื่อเริ่มสร้างงานนำเสนอโดยอัตโนมัติ ช่วยแก้ไขงานนำเสนอได้อย่างอิสระ เช่นเปลี่ยนข้อความปรับขนาดตัวอักษร หรือเปลี่ยนรูปภาพ กดปุ่ม Present เพื่อนำเสนองานในทันทีหรือแชร์ลิงก์ให้คนอื่น เพื่อแก้ไขหรือดูงานนำเสนอ ลิสต์รายชื่อฟอนต์ที่ต้องดาวน์โหลดไว้ให้ด้วย ความสำคัญที่ควรรู้ Gamma เป็นเครื่องมือ AI ที่ใช้งานได้ฟรีแต่มีข้อจำกัดในการใช้งาน มีจำนวนเครดิตที่สามารถใช้งานได้จำกัดสำหรับผู้ใช้งานแบบฟรี